สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วมาอีกคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บเห็ด สิได้ป่นได้แจ่วมาเบิ่งนำกัน แต่ว่ายายติ๋วเห็นแล้วมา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 เบิ่งนำกันพี่น้อง สองดอกพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาโพดโพหมกโม่หมกแตงคักแท้ เบิ่งดูพี่น้อง ยายติ๋วก็ย่างมาเล่นๆซื่อๆเดะ จั่งใดก็มาเห็นเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นอยู่ใกล้กันพี่น้อง ยายติ๋วสิเอาเบิ่งพี่น้องมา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  อุ๊ยขาเพิ่นก็ดีอยู่พี่น้อง ป๊าดพี่น้องพี่น้องเบิ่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 ง ได้แล้วได้แล้วมื้อนี้ได้แล้วพี่น้องมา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  มาเบิ่ง เป็นจั่งใดพี่น้องมื้อนี้สิได้ป่นได้แจ่วมาเบิ่งนำกันเด้อ พี่น้องเบิ่ง ได้แล้วมื้อนี้ว่าก็พอสองดอกมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่ายายติ๋วสิได้จักดอกมื้อนี้มามามาผู้ใดอยาก ไปเก็บเห็ดก็มาผู้ใดอยากกินข้าวมากินนำยายติ๋วเด้อสิได้ป่นหรือสิได้แกงสิได้หยังมาเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยหมดหมดโคกได้ซ้ำนี้ได้สองดอกมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเรามักม่วนเรามาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้นั่งเซามีแฮงเด้พี่น้องหาเห็ดนี่เบิ่ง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 เรามาคือเก่าเรามาคือเก่าเรามาออกกำลังกายพี่น้องเอ้ยเราได้เห็ดสองดอกมื้อนี้ สองสามดอกก็บ่ได้มีปัญหาพี่น้อง เรามาออกกำลังกายแหมพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเรานั่งเซามีแฮง มื้อนี้เราก็มาเนี่ยพี่น้องเห็นบ่เราก็มาหาเจ็บเห็ดเจ็บหยังเราแต่ว่าเห็ดมันบ่ทันได้ออกพี่น้อง เราได้สองดอกก็ได้กระต้าหนึ่งคือเก่าล่ะพี่น้องสองดอกกับกระต้าหนึ่งเด้อพี่น้อง อันยามหน้าเห็ดออกเฒ่าซ้ำนี่เราบ่เอาเด้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง อัน แล้วพายกระตา อันคันนาเห็ดหน้ามันเห็ดออกนี่ยายติ๋วบ่เอาได้รุ่นนี่พี่น้องมันเฒ่าโพด อันมื้อนี้เอาไปซะเกินเห็ดของปีแรกที่ยายติ๋วสิได้กินปีสองศูนย์พี่น้อง นี่เราได้สองดอกแล้วก็ได้กระต้าหนึ่งตามเคยเล่าพี่น้อง สองดอกก็ได้กระต้าหนึ่งได้พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเราสิแกงใส่หยังมื้อนี้ ได้แกงหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันก็บ่ทันได้ออกยายติ๋วก็มาแล้วก็มาย่างเอาออกกำลังกายแล้วแล้วก็มาหาย่างเล่นพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง อันนี้คือเล่ามานี่ก็ตามที่เราเว้าล่ะพี่น้อง เรามาออกกำลังกาย เรามาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์ เรามาได้เห็ดพร้อมมื้อนี้เราก็สิแกงในถ้วยหนึ่งพี่น้องแล้วได้กระตาหนึ่งกระตาหนึ่งมื้อนี้ก็คือสองดอกพี่น้อง ทุกเที่ยเนี่ยคันกระตากระตาอีหลีพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ได้สองดอกหมดป่าพี่น้อง มันแห้งเห็ดก็บ่ทันได้ออกพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อพี่น้อง แค่นี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย